ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ
รีบไป รีบไปตามหาเดี๋ยวนี้ ไป ไป
พระมเหสี
เอารถ
เอารถพระมเหสี
โถ่เอ้ย เอ้ย
ไปแล้วเฮ้ย นั่งรอก็ได้วะ นั่งต่อเลยต่อเลย
ใช่ใช่เหรอพี่
ตรงมุมพอดีออกมันดี
ดังป๊อกเลยอันนั้นก็มีผมนี่ไม่มีผม
นั่งอยู่นี่นะเดี๋ยวพี่ก็จะเลือดไหลโอ้ย
อับสอง
เอออับสอง
หักหักบน
เฮ้ยผักเลย เออผัก
ตาชนะยักษ์
วิ่งมานู่นไปหยิบดาบมา
ระวังมือนะจับด้ามจับด้าม
ไม่ขาลูก
เดินไปเดินมาถึงเมื่อย
โอเค หายัง อามาโกรธใหม่ที เพราะอันนี้ภูมิกับเขาอยากให้หนูโกรธโกรธลูกแล้วก็โกรธโกรธตลอดเลยนะโกรธตลอดเลยโมโหว่าคุณโมโหตลอดเลย แล้วก็บอกบอกบอกไปได้แล้วแล้วหันมาแล้วหันมาโมโหที่ทำหน้าแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดเลยนะโอเคมาใช่คืนไม่ได้ไง
ได้ใช่
ได้สร้อยคืนไม่ได้ไง
ได้สร้อยคืนมาได้ยังไง
เออแล้วมือลงมองมองมองเขา มองเขาแล้วเขาจับสร้อยก่อนให้พี่เขาเล่นจับสร้อยก่อน ให้พี่เขาจับสร้อยเสร็จแล้วหันมองหน้าเขาโมโหอีก อืมแล้วก็ออกไปตามหาเบิ้มเลยเบิ้มนี่เลย อ่าเบิ้ม
เบิ้มเบิ้มอยู่ไหน
โอเคอย่างนี้เลยแล้วก็เร็วอีกนิดเดียวจะเป็นสันนิบาตลูกนกแล้ว
มือลง
มือลง ทำหน้าโมโห มองพี่เขาไว้โมโหพี่เขาไว้
แต่มือไม่ต้องไง
มือไม่ต้องเกร็งเกร็งหน้าอย่างเดียว
มองหน้าเขาไว้
มองหน้าเขาไว้
เอ๊ะ ห้าสี่
มองไว้มองไว้มองไว้ อืมโกรธอย่างรุนแรงเล่น หืม มองสร้อย
อืมได้สร้อยขึ้นมาได้ยังไง
มองเฮ้ยอย่าพึ่งสิ แน่มาอันนี้เราผิด อันนี้เราผิดให้พี่เขาจับสร้อยก่อนไงใช่ไหมพอพี่เขาจับสร้อยเสร็จว่าพี่เขายิ้มก่อน พอยิ้มเขาก่อนแล้วโมโหอีก เออแล้วก็บอกโอ้ยโมโหไว้โกรธโกรธ เห็นสร้อย สร้อย เปล่า ช็อตได้สร้อยคืนมาได้ยังไงโอเคทีที ทีที
ช็อตช็อต
ช็อตแล้ว
นางยักษ์ไม่ประหลาดโลโก้สักที
ยัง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  เดี๋ยวผมเพลงพูดก่อน
ให้ให้พี่เขาพูดก่อนให้พี่เขาเล่นก่อนแล้วบอกบอกพูดค่อยพูดนะลูกนะ
เฟี้ยง
เฟี้ยงพี่ตัวเลย เฟี้ยง
อับสอน
ไม่เป็นไรไหมคะ เขาโดน
ยังหัวเลยเมื่อกี้มีเสียงแบบงเลย
ไม่ไม่มันโดนโดนนี่โดนอันนี้กระบัง
มอง มีเสียงแหละป้อง
ขอโทษครับขอโทษพี่เขา ขอโทษพี่เขา
รถรถเจ้าค่ะ
ตายซะนางยักษ์
ตายซะนางยักษ์
ลักษณะวงศ์
ไปละ โอ้ยกำลังโป๊ะมากเลยไฟดับได้ไง
โคตรเฟี้ยว นี่แหละเฟี้ยว
เออ
หายแล้ว
ตั้งเลยอ่ะ
ขำไม่ดับ
ลักษณะวงศ์ ลูกเป็นบ้าอะไรอ่ะผีบ้าเนี่ยมันเข้าสิงลูก
ปล่อยปล่อยลูกลูกจะฆ่ามัน
ไปลูกลูกจะฆ่ามัน
ไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุดใช่ไหม
การแสดง เหนื่อยเลยเหนื่อยป่ะเหนื่อยเหรอ การแสดงลูกการแสดงการแสดง
ต้นตีน้อง
เออ
ให้
ต้นตีตีน้องจริงเหรอ
อันนี้อันนี้ใส่เลือดได้ป่ะ
น้องได้ไง
ใส่เลือดได้ป่ะแขน
ขอโทษนะดีกันดี
เดี๋ยวเขาเช็คเทปอยู่
เขาเป็น
พ่อเขาตีเราได้
ดีกันได้ไหม
พอตีหลอก ไปตีน้องแรงได้ไง
แต่ลงเบา
แต่เมื่อกี้น่าจะลงไม่แรง
เบา
ตกใจเหรอตกใจเหรอ
ตกใจ
จะได้แม่ จะได้แม่ จะได้แม่
ฟังถ้าจะฆ่าเสด็จแม่
แม่ฆ่าเราด้วย ถ้าจะฆ่าเสด็จแม่ฆ่าเราด้วย
ถ้าจะถ้าจะฆ่าเสด็จแม่ต้องฆ่าเราด้วย
เข้าไปกอดแม่ กอดแม่
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ทางนี้ ต้องต้องโต๊ดโผล่แล้ว
ขนม
พ่อหนุ่ม ทั้งพ่อหนุ่มทั้งพ่อหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่
ฆ่าแม่เราต้องฆ่าเราด้วย
เธอจะฆ่าแม่เราเราจะฆ่าเราด้วย
เฮ้ย ตามเข้ามา ร้องเลยดิ
นั่งตักหน่อยดิตักนั่งตักให้กำลังใจหน่อย สู้ไหมบอกพี่ สู้ไหมครับ
สู้ไหมครับ
ไม่สู้ไหม สู้ไหม สู้ สู้ไหม
นี่ก็ปุ๊บ
สู้
ทำยังไงวะ มาเลยปุ๊บมัดมือมัดไว้ พอมัดปุ๊บนะเราก็ทุบทุบเขาไม่ได้ปุ๊บก็ไปเกาะแม่ไว้ นี่ลงไปนั่งลงไปนั่งลงไปนั่ง
ปล่อยปล่อยแล้วนะ
ปล่อยปล่อยแล้วนะ
ไม่อันนี้โดนมัดขึ้นมาทุบเลย
อย่าทำอะไรแม่เราอย่าทำอะไรแม่เรา
ทุบ
อย่าทำอะไรแม่เรา
อืม
ปล่อยปล่อยแล้วนะ
นี่เลยนี่ปั๊บก็ถือไปพันคอไม่ได้ มัดเลยปล่อยปล่อยปล่อย มัดมัด เออพอเขามัดปุ๊บนะ ทำอะไรไม่ได้ปุ๊บไปกอดแม่ปุ๊บ
ไปกอดแม่
เราไปกอดแม่เราไปกอดเราไปนั่งกอดแม่ไว้
กอดไว้
แกะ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 ปั๊บ ไปดึงลุกขึ้นมาเอาเชือกไปด้วยนะ สองเส้นเออ
ลุก ลุก
ลุกขึ้นมาปุ๊บ
ก็เบาๆก่อนเออ
มานี่เลยเอ้ยเอ้ยอย่า เตะไปเตะไป
เดี๋ยวไว้ทำตอนจริงลอง
โอเค โอเคอย่างนี้นะนะโอเคโอเคโอเค เยี่ยม
เยี่ยมอยู่แล้ว
อ่าไปก็ที่พอพอสมมติว่าเราถูกมัดเสร็จแล้วเราไปอยู่ไหนเราไปเกาะแม่ไว้นะ
แล้วก็มากอดแม่
เออ เราก็พยายามดึงมือให้มามัดไงไปกอดข้างหน้าลูกไปกอดข้างหน้าไปกอดข้างหน้า
ตรงนั้นอึ๊บ หันหน้าออกกล้องเออ
นี่พอมัดปุ๊บนี่มัดหน่วงไปเลยสองคนแล้วก็ ลากไปโยงไปเลย
อันนี้นะ
กอดแน่นมาก
อันนี้มัดเด็กไงมัดกิ๊ก
ครับผม
ไปลุก
แล้วก็ถือช่วง เริ่มอ่ะพอเดินผ่านต้นไม้ครับที่ผ่านแสงแค่ไปเลย
เก่ง
อ่ะ
เดี๋ยวอีกทีนึงนะ
เดินจากไหนจากนี้นะ
ตื่น
พี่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 พัด ที่เดินผ่าน มานี่ เร็ว ลุกขึ้นมาเร็ว
จับลุก
เร็ว
มาขึ้นมาเลย ทารุณเลยดิ เงาอีโล
มานี่
น้องเป็นไรไหม
เจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บ
เก่งมาก
ครับไม่เจ็บครับ เป็นไรวะครับเนี่ยเจ็บตรงไหน
ไม่เจ็บ
โอ้ยเก่งจังเลยไม่เจ็บด้วยเหรอครับ
เป็นไรไหม
เจ็บแค่ตรงเอวครับ
อ๋อ ตรงเอวเหรอ
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
ครับ
อ๋อโอเคโอเค
เป่าเป่าก่อนเป่าก่อนพี่อ้ำ เป่าเร็วหายเลย
เพียงโอ้เจ็บตรงเอวขยับนิดนึงนะขยับนิดนึงนะโอเคไหม โอเคโอเคขยับแล้วขยับแล้ว โอเคเก่งมากเก่งมาก